มาถึงช่วงของคุณพระเชี่ยวครับกับตอน9ศิลปินแห่งชาตินะครับตลอดเดือนมีนาคมสนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมและก็มาถึงศิลปินแห่งชาติท่านที่6นะครับเป็นสถาปนิกที่ถือได้ว่าเป็นต้นแบบของสถาปัตยกรรมร่วมสมัย
เอาเป็นว่าวันนี้นะครับท่านนี้ฮะสถาปนิกถือว่าใหญ่มากนะ
ครับ
ใครที่อยากจะสร้างบ้านใครที่อยากที่อยู่ที่พักอาศัยหรือสร้างอาคารอะไร
ครับ ฮะ
ในแง่ฮวงจุ้ยก็ดี
ฮะ
ในแง่ของความสวยงามก็ดี
ฮวงจุ้ยไม่เท่าไหร่เป็นสถาปัตยกรรมที่ดูได้ทุกยุคทุกสมัย
ครับ โอ
ใช่
แม้ว่าจะสร้างมานานแล้วแต่ก็ยังคงความสวยงามอยู่
้
แล้ว
ครับ
รู้ได้ยังไงว่าปัจจุบันจะอนาคตมันจะมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
และที่ได้ชื่อมา
ฮะ
ท่านนี้เป็นศิลปินจริงๆคือไม่ใช่แค่ออกแบบไปคุมการก่อสร้างทุ่มเทจนกระทั่งออกงานน้อยแต่แต่ละชิ้นสุดยอด
ครับ ทุกอย่าง นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับผมศิลปินท่านนี้นะครับเป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี 2552 สาขาทัศนศิลป์สถาปัตยกรรมร่วมสมัยท่านอาจารย์องค์อาจศาสตราพันธ์ครับ ขอเรียนเชิญครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาละครับ วันนี้เราผู้โง่เขลาเรื่องสถาปัตยกรรมนะฮะก็จะได้รับความรู้จากอาจารย์นะฮะไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ให้อาจารย์ให้ความกระจ่างแจ้งให้กับพวกเราด้วยนะครับอาจารย์นะ
ครับ จะพยายาม
ผมครับ
อาจารย์คำถามที่ถามเมื่อกี้หลายคนว่าผลงานอาจารย์อาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าอาจารย์เหมือนศิลปินใช้คำว่าบ้างานคือทุกขั้นตอนอาจารย์เข้าไปจริงๆหรือเปล่าอาจารย์ครับ
ทำออกมาน้อยนะฮะ
ใช่ใช่
เรื่องจริง
คือเราผมเป็นคนทำงานผมจะทำเองทุกอย่าง คือเราไม่ได้ปล่อยงานออกไปให้ผู้ช่วยทำทุกอย่างต้องผ่านผมไปก่อน เพราะขนาดผมทำเองผมยังไม่ค่อยพอใจเลย
โอ้โหละเอียดมากทุกขั้นตอนทึกอย่างนี้เอางี้ถ้าถามเอกลักษณ์ของอาจารย์นะครับอยู่ตรงไหนครับอาจารย์
ถ้าถามผมตอนนี้ความเห็นขนาดนี้นะจุดเด่นก็คือ
ครับ
เราพยายามทำงานไม่ให้มันเด่น
จุดเด่นคือทำงานไม่ให้มันเด่นโอ้โหนี่ปรัชญาชั้นสูงเลยนะฮะ
แล้วศิลปิน
ไม่
ยังฮะ
คนแรกในรายการนี้ที่เคยบอกว่าจุดเด่นคือไม่มีจุดเด่น
คือ ไม่มีจุดเด่น
อาจารย์แล้ว
ยังไงอาจารย์ขยายความอาจารย์ขยายความนะฮะ
เหมือนจะฟังยากนะคือจุดเด่นของอาจารย์คืออะไรคือทำงานแล้ว
ไม่มีจุดเด่น
ไม่มีจุดเด่น
อาจารย์ขยายนิดหนึ่งฮะ
ก็ คือคนมาดูปุ๊บแล้วนึกว่าตึกนี้มันเป็นอาคารมันอยู่ที่นี่มานานแล้วแล้ว
ครับ
คนก็ ไม่อยากให้คนมองด้วยซ้ำแต่อยากให้คนเห็นแล้ว รู้สึก ไม่ระคายตาไม่หงุดหงิด
โอ้
คือสบายๆเข้าไปแล้วอยากเข้าไปอยู่ข้างใน
ตอนนี้ผมได้คุยกับอาจารย์นะผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งฮะผมอยากเห็นบ้านของอาจารย์
ว่าอาจารย์จะเป็นยังไงนะ
ผมอยากเห็นบ้านของอาจารย์
บ้านผมส่วนใหญ่ผมสร้างแล้วผมก็รื้อทิ้ง
อะไรอาจารย์ฮะ
สร้างแล้วรื้อทิ้ง
มันไม่ดี
มันไม่ดี แต่ทำให้คนอื่นเขายอมอาจารย์หมดเลยคุณทำมันทำเลยแต่ทำบ้านตัวเองทำไม่ดีรื้อทิ้ง
คือผมเป็นคนที่เวลางานเสร็จแล้วนะผมไม่ได้ พยายามดูอะไรดีผมพยายามไปดูอะไรที่ไม่ดีในงานที่ทำ
เป็น
ตอนนี้ผมไม่มีบ้านอยู่
อาจารย์ไม่มีบ้านอยู่อาจารย์อยู่แฟลตไหนเนี่ย
โอ้อาจารย์หมายถึงว่า ศิลปินบางคนแท่ง
ครับ
ทำงานเสร็จแล้ว มีความสุขกับการประทับใจแต่อาจารย์ตรงข้าม งานเสร็จแล้วอาจารย์ก็หาจุดบกพร่อง
อะไรไม่ดี
ใช่เราควรจะทำอย่างนั้นเพราะว่าเป็นการเรียนรู้เราจะได้ไม่ทำพลาดอีก แต่ก็พลาดอยู่เรื่อยแล้วก็
ครับ
อาจารย์พูดอย่างนี้หมายความว่าชีวิตนี้ของอาจารย์จะ
ทีนี้
บ้านไม่มีหลักมีแหล่งเลยเนี่ย พอดีดีหน่อย ผิดพลาดอีกแล้ว หรือทิ้งอีก
ใช่
ขึ้นไม่ผิดพลาดหรือทิ้งอีก
ใช่ใช่
แต่ว่าความคิดไม่มีสิ้นสุดไปเรื่อย
จริง คือ เราขณะนี้เดี๋ยวนี้ผมพยายามจะศึกษาประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมนะเพราะสถาปัตย์มันมีมาประมาณ 5,000 ปีแล้วซึ่ง
ครับ
เรียนไงก็ไม่จบเพราะฉะนั้น
ครับ
ตอนเราเรียนหนังสือจบใหม่ๆเราก็ เรียกว่า เราคิดว่ารู้อะไรเยอะ
คิดว่าจบแล้ว
คิดว่ารู้เยอะด้วย
ครับ
คิดว่ามีความรู้
ครับ
คนเป็นงี้เยอะนะ
ครับ
ครับ
แต่พอเรายิ่งทำงานไปทำงานเรารู้สึกโง่ขึ้นโง่ขึ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวิธีของผมผมก็เลยกลับไปศึกษาประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรม
โอ้
ก็
โอ
วันนี้
เราพยายามเรียน
ศิล
้
รู้
ปิน
อันนี้ศิลป
มากๆเลย
จากประวัติศาสตร์
ฟังดูแล้วเป็นประโยชน์มากอาจารย์ข้อนี้นะคือไม่อยู่กับตัวเองไม่พอใจอะไรง่ายๆอย่าไปยึดนะผมก็เลยคิดอาจารย์เอาพุทธศาสนามาใช้เยอะนะอย่าไปยึดกับสิ่งที่มันสำเร็จแล้วอ่ะ
แล้ว
มันไม่มีอะไรที่สิ้นสุด
คำพูด
ทีนี้
ใช่
ตรงมากกับท่าน พุทธทาสว่า
พุทธทาสนะฮะ โลกนี้ว่างเปล่า
เรียนรู้เพื่อจะได้เข้าใจความโง่ของตัวเองมากขึ้น
ครับ
ใช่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 
โอ้โหเนี่ย
ยิ่งอยู่ไปยิ่งทำงานไปยิ่งรู้ว่ายิ่งโง่ขึ้นโง่ขึ้น
ครับ
จริงๆ
ความคิดอย่างนี้มันหาน้อยมากที่คนจะคิด
ลึกซึ้งลึกซึ้งมากลึกซึ้งมากในสังคมที่ขนาดทุกคน
ครับ
มือยาวดึงเข้ามาได้ กวาดเข้าของตัวเองได้ยิ่งเยอะอาจารย์ โอ้นี่สถาปัตย์สอนแล้วอีกมุมหนึ่งเลยนะฮะสอนเรื่องความคิดเลยนะครับเนี่ย
อย่างนั้นอาจารย์ถามอย่างนี้ได้ไหมมีชิ้นงานไหนในโลกเราที่อาจารย์เองรู้สึกว่า เป็นศิลปะที่น่ายกย่อง
มีมากครับ
ดูแล้วคลาสสิก
มีมากมีว่าก็งานซึ่งจริงๆออกแบบโดยไม่ใช่สถาปนิกนะออกแบบโดยชาวบ้านเพราะเขาทำจากจิตใจผมดูแล้วเป็นงานที่ดีกว่าสถาปนิกทำเยอะนะเช่นบ้านในพอมเปอีที่อิตาลีซึ่งถูกภูเขาไฟทับหมดแล้วนะเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมซึ่งเกิดขึ้นจากความต้องการความเป็นอยู่จริงๆเลยแล้วมันมีความเรียบมากมันเป็นบ้านที่ปิดแล้วก็มีตรงกลางเปิดที่เรียกเอเทรียมหรืออะไรเงี้ยแล้วก็มีสวน
ในความคิดของอาจารย์เนี่ยคิดว่า บ้านเนี่ย มันควรจะ ออกแบบ ยังไงที่สบายๆเอา
เริ่มต้นของความคิดในการที่จะออกแบบบ้านเนี่ย
คร่าวๆครับ
ออกแบบในความเห็นผมบ้านควรจะ
ครับ มันควรจะเป็นยังไง
เราสร้างบ้านนี้เราความสำคัญคือภายในบ้านไม่ใช่ภายนอกเราไม่ได้สร้างเพื่อจะอวดให้คน ให้คนดูซึ่ง
โอ้โหนี่ขนาดจะไม่ออกแบบนะเป็นแค่ออกแบบคำพูดนี่ก็ใช่นะ
เอาในบ้านให้มีความสุขก่อน
เอาให้บ้านมีความสุขก่อนแล้ว
ไม่อวดคน
เราไม่ได้สร้างอวดต่ออาจารย์ต่อครับ
แล้วคนมองจากนอกจะต้องไม่รู้ว่าข้างในนี่เป็นอะไรอ่ะคือ มันต้องมีความลี้ลับมันถึงจะ ชีวิตถ้าขาด ความลี้ลับสถาปัตยกรรมมันก็ถ้ามันก็ไม่มีอะไรอ่ะ คือเพราะฉะนั้นดูจากนอกเนี่ยต้องเดาไม่ได้เลยว่าอะไรคืออยู่ข้างใน ซึ่ง มันเป็นแนวหนึ่งแต่อีกแนวที่คนนิยมคือสร้างบ้านเพื่อจะให้คนเห็นว่าฉันมีฐานะ
นี่เหมือนกันนะฮะ
ซึ่งผมว่ามัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอางี้อาจารย์ผมอยากเห็นผลงานของอาจารย์ ออกแบบบ้านผมด้วยงั้นน่ะ
เอาแบบบ้านคุณเท่ง เดี๋ยวไปดูผลงานอาจารย์นะไหมคุณเท่งครับ
ครับ
นี่เป็นยุคแรกๆนะครับที่เขาบอกว่าโอ้ตึกอะไรไม่ทาสีเนี่ยครับมันสร้างไม่เสร็จนะครับไปเลยครับเชิญครับอาจารย์ครับ
อันนี้เป็นอาคารเรียนของโรงเรียนปานพันธ์นะครับคือที่จริงๆมันเกิดมันเป็นสามเหลี่ยมอะเป็นสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าจะทำมันเป็นอาคารเรียนกับหอพักที่สามเหลี่ยมเนี่ยจะทำอาคารสี่เหลี่ยมมันฟิตเข้าไปมันฟิตลำบากอะฟิตยังไงมันก็ไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าอาคารทรงกลมเนี่ย
ครับ
มันจะ fit in เข้าไปได้สะดวก
ครับอาจารย์มีนักวิจารณ์มา
อ๋อ
ผมนักวิจารณ์งานศิลป์และงานสถาปัตย์
คุณเขียนอยู่หนังสือฉบับไหนครับ
ไม่ใช่นักกอล์ฟจากสกอตแลนด์หรอ
ไม่ใช่คุณเขียนอยู่ในหนังสือฉบับไหนเล่มไหนครับ
เป็นคอลัมน์นะครับผมไม่อยากบอกฮะผมบอกไปแล้วกลัวตามตบผมครับ
อ๋อ
นักวิจัยต้องใส่หมวก
ครับต้องใส่หมวกครับผม
ต้องใส่หมวกใส่แว่น
มันดูขลังดีนะ
นะครับ
ครับผม
ถ้าขังก็ยิงไม่เข้าอาจารย์
อาจารย์เมื่อกี้พูดถึงคำว่าอีโก้ใช่ไหมครับ
นี่แหละฮะมาแล้วฮะ
อันนี้ซูเปอร์
เดี๋ยวอาจารย์ที่บอกไม่ทาสีนะตึกก็เป็นสีปูนเลย
ก็ ตึกยังไงต้องใช้คอนกรีตอยู่แล้วถ้าใช้เป็นคอนกรีตเปลือยเนี่ยแล้วก็ปล่อยความเปลือยไปเลยไม่ต้องมาฉาบปูนเนี่ยน่าจะเป็นการดี
ไม่ใช่งบหมด
ไม่ใช่งบหมด แต่ว่า
จากนั้นแล้วอย่างนี้มันเราไม่ทำบันไดขึ้นตรงนี้มันก็จบไปแล้วมันอาจารย์ต้องทำอย่างนี้เลยครับ
บันไดมีอยู่ข้างในที่ทำอย่างนี้เพราะว่า
ครับ
ตอนนี้นักวิจารณ์
นักวิจารณ์เขาก็ถามฮะ
คือผมมีความเชื่อว่ามันก็น่าจะเป็นการดีที่เราแสดงธรรมชาติของวัสดุนะ
นี่ ครับ
อย่างกำแพงเนี่ยเป็นอิฐผมก็ใช้อิฐสีอิฐคือดินมาเผามันสีแดงก็ปล่อยธรรมชาติ
อ๋อ
วัสดุทุกอย่างในตึกนี้จะเป็นสีธรรมชาติและหมดเลย
เดี๋ยวนะอาจารย์ เดี๋ยวนะอาจารย์
อย่างนั้น
เดี๋ยวตึกนี้เปลือยเป็นปูนหมดนะฮะ อันนี้เป็นอิฐสีแดงก็เด่นนะสวยงามมากตึกนี้
เป็น
นี่ผมกำลังจะบอกว่านี่คืออาจารย์งานของอาจารย์อย่างเงี้ยทุกอย่างมันเป็นตัวตนหมดไง
ฮะ
สีอิฐเป็นอย่างนี้ก็ปล่อยเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ผมจะเรียกว่า
คือ
สัจจะวัสดุ
ทั้งหมดนี้ชมหรือว่า
ชมครับผม
อ๋อเหรอครับ
ชมครับ ผมนักวิจารณ์นะครับผม
ให้ อาจารย์อธิบายสัจจวัสดุคืออะไรอาจารย์อีกสักนิดนะอาจารย์ฮะ
วัสดุเขาเป็นยังไงก็ใช้ก็อย่างนั้นนะคือเราให้เกียรติ
คือไม่มีสวยด้วยแพทย์
เดิม
ไม่
สวยด้วยแพทย์
ชัดเจน ไม่ต้องไปเติมสีสันให้กับเขาเขา
เขาก็มาสีไหน
มาดิบๆยังไงก็ใส่เข้าไปอย่าง
ก็ใช้ไปเลย
ใช่
นั้นเป็นตัวตนเขาเลย
เยอะนะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันแบบอาคารที่ไม่ทาสีแบบปูนเปลือยนี่เยอะนะ
ที่บ้านผมนี่ที่ในสวนที่นครนายก พวกช่างมันตีตะปูงอนั่นถือว่าดิบๆไหม หรือว่ามันสะเพร่า
อันนั้นช่างมีฝีมือ
นี่ไงงานนี่ไงใกล้เนี่ยบริษัทเวิร์คพอยต์เนี่ยสร้างเสร็จใหม่แล้วชาวบ้านก็ถามบอกว่าคุณปัญญากับคุณประภาสไม่มีตังค์ทาสีเหรอ ก็ได้ตึกเปื่อยๆเป็นสีปูนหมดเลย
เดี๋ยวนะอาจารย์ทีนี้ในวงการของสถาปนิกตอนนั้นพออาคารนี้เสร็จมามีเสียงวิจารณ์มีติชมอะไรยังไงบ้างไหมครับพอคุณได้มาเห็นแล้ว
ก็รู้สึกมีทั้งคนชมคนตำหนิ
ที่ชมเขาว่าไงบ้างครับ
จำไม่ได้นะ
อาที่ตำหนิก็ได้ฮะ
เขาบอกมัน ทำอะไรก็ไม่รู้เลย ทำไมต้องเป็นอย่างนี้คือ ทำไมไม่ทาสีทำไม มันดูไม่เสร็จอ่ะ
อาจารย์ไม่จำคำชมแต่จำคำติของคนได้
คำตินะ เอาละครับถัดมาครับมาดูนี่ฮะตอนนี้ปัจจุบันยังคุ้นตากันอยู่นะฮะ ตึกช้างทำไมต้องคิดว่าเป็นตึกช้างอะไรเป็นแรงบันดาลใจครับอาจารย์ครับ
ถ้ามองทางอากาศจะเห็นว่าที่ดินมันรูปร่างมันเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะครับซึ่งมัน
ยาวๆ
ทำไงกับเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่มันเป็นตึกที่จะเป็นออฟฟิศแล้วก็คอนโดมิเนียมพักอาศัยเพราะนั้น
ครับ
มันก็ต้องมีจุดเด่นเพื่อเป็นจุดขายใช่ไหมเดิมเราคิดเป็น tower สามหลัง
มีความเรียบง่ายต้องมีแรงดึงดูดด้วย
เราก็คิดเป็น tower สามหลังตอนแรกนะ
tower สามหลังครับ
นี่มันก็ดูเป็น tower สามหลังอ่ะก็ที่ผมก็คิดว่า เจ้าของก็ต้องการเนื้อที่ขายมากใช่ไหมเพราะนั้นทำไมเราไม่ปิดทับเชื่อมสามหลังให้เป็นหลังเดียวข้างบนเนี่ย
ก็ได้ข้างบนด้วย
ที่เราไม่ทำทั้งอันขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามันข้อแรกเขามีเทศบัญญัติว่าจะต้อง มีพื้นที่เปิดเท่าไหร่ในการสร้าง <laughs> ก็ถึงได้ต้องเป็น tower สามหลังแต่พอเราปิดนี่ปุ๊บเนี่ย มันก็มาติดอยู่ว่าเอ๊ะเขาถือว่านี่พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปิดเพราะนั้นเราก็เลยต้องมีช่องอยู่ข้างบนซึ่งคนไม่รู้นะมีช่องอากาศข้างบนซึ่ง เนี่ยมันลงไปเพราะนั้นอันเนี้ย
เป็นที่ว่าง
ถ้าตามกฎหมายก็ถือนี่เป็นพื้นที่ว่าง
ครับ
เราก็เรียกว่าถูกต้องตามกฎหมาย
ตอนที่อาจารย์คิดปิดนี่ตอนนั้นอารมณ์มายัง รูปร่างช้าง
ไปตอนไหนฮะ
มายัง
ไม่
ไม่มา
เจ้าของเป็นคนบอกศาสตราจารย์รุน
ครับ
แกเป็นคนชอบช้างอยู่
ครับ
โอ้
โดยบังเอิญนะพอแกเอ้ยเหมือนช้างช่วยทำให้เหมือนช้างอีกนิดได้ไหม
ครับ
แล้วผ่านหลายครั้งอาจารย์นี่คืออะไร
อันนั้น
งาไง
งา
นั่นไม่หมายถึงว่า
อ๋อเป็นออฟฟิศ
เป็นออฟฟิศเป็นออฟฟิศ
มันเป็นออฟฟิศจริง
อ๋อเดี๋ยวชี้ต้องดูหน้าเนี่ย
อันนี้ก็เป็นหูนี่หูช้าง
เรามีตา
นี่หูช้าง
นะ
มีหูมีตาหาง
หาง อาจารย์สร้างตึกช้างไปเลืมอยู่ชิ้นนี้ผมว่าอาจารย์ลืมนิดนึง
เรื่องอะไรฮะ
อาจารย์ต้องสร้างแผ่นซีดีติดหางช้างสักแผ่นนึง
การรถชน
ดูเป็นเทรนหน่อยใช่ไหมอาจารย์
เวลาเครื่องบินบินมาจะได้เห็นเดี๋ยวชนตึกท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องสถาปัตยกรรมนะครับแต่ฟังจากอาจารย์ที่เราสัมผัสได้ก็คือว่าการสร้างสถาปัตยกรรมแต่ละอันนั้นอาจารย์จะเน้นในเรื่องของ
ครับ
จิตวิญญาณเรื่องของความเคารพธรรมชาติจากเรื่องสถาปัตยกรรมการไปได้ข้อคิดนะอาจารย์วันนี้ อีกศิลปินท่านหนึ่งนะครับศิลปินแห่งชาติที่มีความหลากหลายนะครับแต่สัมผัสได้ถึงความเก่งแล้วเก่งจริงเก่งแท้ด้วยนะครับไม่ใช่ของปลอมเลยครับแต่ละท่านที่มาออกในรายการคุณพระช่วยนะครับ9ศิลปินแห่งชาตินะครับวันนี้เรื่องราวของสถาปัตยกรรมนะครับต้องขอกราบขอบคุณนะครับท่านอาจารย์องอาจสัตพันธ์นะครับศิลปินแห่งชาติผู้ที่ให้ความรู้กับเราในวันนี้กราบขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับผมเรายังอยู่กันต่อครับกับเรื่องราวของคุณพระช่วยครับตอนนี้พ่ออีทน้องโบรออยู่แล้วครับเรื่องเล่าหลังวิกครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
เรื่องเล่าหลังวิกวันนี้เสนอตอนใบปิดหนังไทย
ลุงครับแล้วไอ้พวกใบปิดหนังพวกเนี้ยมันเข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับลุง
โอ้ย40-50 ปีแล้วแต่ใบแรกที่เป็นใบปิดนี่ไม่ใช่หนังไทยนะ
อ้าวแล้วเป็นหนังของใครครับ
อินเดีย
เรื่องอะไรครับลุง
เกาะรักเกาะสวาท
เกาะรักเกาะสวัสดิ์เป็นหนังอินเดีย
หนังอินเดียแต่บ้านเราเนี่ยเกาะลุงกิน
เดี๋ยวลุงบางวันผมเกาะป้านะลุงลุงไม่เห็นให้ตังค์เลยมาว่ามันอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ว่าแต่ไอ้เรื่องเกาะรักเกาะสวัสดิ์นี่คือเป็นหนังอินเดียเรื่องแรกที่คนไทยเราทำใบปิดเหรอลุง
ใช่เปียกโปสเตอร์เนี่ยเขาเคยคุยให้ฟังว่าเขาเป็นคนเขียน
เปียโปสเตอร์ที่เราได้ยินชื่อกันปัจจุบันเนี่ย
พอเขียนเสร็จแล้วยังไม่เป็นใบปลิวนะต้องส่งไปนู่นฮ่องกงนู่นไปจัดการพิมพ์เป็นใบปลิวจัดการตัดรูปเล่มแล้วก็ถึงจะส่งกลับมาถึงจะเป็นใบปลิว
ครับ ครับ โหขั้นตอนมันยุ่งยากมากเลยนะลุง
ใช่แต่มันจำเป็นใบปิดนะมันมีอิทธิพลดังหนังเรื่องหนึ่งภาพยนตร์เรื่องหนึ่งชื่อเรื่องถ้าจำไม่ผิดชุมทางเขาชุมทอง
ชุมทางเขาชุมทองนี่นะฟังชื่อก็อยากดูแล้วนะลุง
ใช่ เป็นไงโอ้โหใบปิดจะประคุณเลยเขาทำใบใหญ่เลยนะ
ฮะ
บึ้ง ข้างหนึ่งเป็นสถานีรถไฟเขาชุมทองระเบิดปุ้ง เป็นคนลูกลอยเป็นแตกเป็นเฟียงคลังการเลยปีรถคว่ำรถไฟไหม้อะไรเงี้ยเพิ่ม
อลังการงั้นเลยเหรอลุง ครับครับ
ยังไม่พอ
ครับ
อีกด้านหนึ่งเป็นคุณมิตรรูปหล่อของเราเนี่ยขี่ม้าฝรั่งตัวเบ้อเร่อเลย
ครับ
หันหมกตัวขึ้นมา
ครับ
ยกสองขา
ขาหลังเหรอครับ
ขาหลังก็ตกสิวะ
ขอโทษครับ
ยกขาหน้าเลย
ครับ
เสียงร้องของม้าดังมาในหูของคนที่ดูใบปิดว่า
โอ้โหมันดูแล้วมันเกิดจินตนาการตาม
เกิดไหม
เกิดครับ
ดูสิอิทธิพลของใบปิด
ว่าแต่ไอ้ทำไมบ้านเราไอ้พวกใบปิดเก่าๆมันเยอะอย่างเงี้ยลุง
บางใบเนี่ยถ้าเป็นต้นแบบอย่างเปียกเขาวาดใหม่ๆแล้วยังไม่มีข่าวว่าใบละแสนแสนเขาก็ให้ได้
ครับ ฮะ เป็นแสนแสน
เป็นแสน เฮ้ย
ลุง
เฮ้ยของลุงใบนี้ป่ะ
เดี๋ยวลุงแล้วเรามีถึงแสนไหมเนี่ย
โอ้โหน่าจะมีว่ะเดี๋ยว
ลุงไปสอยลงมาเลยดีกว่าลุง
พลังของทุกคนร่วมก่อเกิดเป็น AIA เราคือพลังสร้างอนาคต สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ กระทรวงวัฒนธรรม ใหม่มาม่าโปรตีนไข่ อร่อยได้ประโยชน์ AJ Mobile Phone พระเอกตัวจริง ชุดนักเรียนตราช้างแมมมอสทันสมัยใส่ใจคุณภาพ